เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
ศบคพบผู้ป่วยรายใหม่ 14,150 รายค่ะ กทมพบคลัสเตอร์เฝ้าระวัง 142 แห่งฉีดวัคซีนแตะ 16 ล้านโดส ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบคเปิดเผยตัวเลขสถานการณ์ประจำวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 นะคะ ประเทศไทยอยู่อันดับที่ 46 ของโลกค่ะ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่รวม 14,150 ราย แบ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่ 13,905 ราย ผู้ป่วยในเรือนจำ 245 ราย พบผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมด 526,828 ราย รักษาอยู่ 171,921 ราย แบ่งเป็นรักษาในโรงพยาบาล 69,567 ราย และโรงพยาบาลสนาม 102,354 รายค่ะ เป็นผู้ป่วยอาการหนัก 4,284 ราย และต้องใส่ท่อช่วยหายใจ 954 ราย รักษาหายเพิ่มวันนี้ 9,168 รายค่ะ กลับบ้านแล้ว 350,643 ราย เสียชีวิตอีก 118 ราย รวมเสียชีวิต 4,264 รายค่ะ ทั้งนี้พบผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ 5,521 ราย จังหวัดอื่นๆ รวม 67 จังหวัดนะคะ 7,732 ราย รวมสะสม 173,697 ราย และ 4 จังหวัดภาคใต้ 613 ราย รวม 29,120 รายค่ะ ด้านยอดการฉีดวัคซีนในประเทศไทยรวมอยู่ที่ 16,099,670 โดส แบ่งเป็นฉีดเข็มแรกนะคะ 12,429,925 โดส เพิ่มขึ้น 122,137 โดส เข็มที่ 2 ค่ะ 3,669,745 โดส เพิ่มขึ้น 16,755 โดส ทั้งนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ พบคลัสเตอร์ที่ต้องเฝ้าระวัง 142 แห่งค่ะด้านคลัสเตอร์ในพื้นที่จังหวัดอื่นๆที่มีการรายงานผู้ป่วยเพิ่ม คือจังหวัดชลบุรีค่ะ ที่เกาะจันเป็นแคมป์ก่อสร้างพบคลัสเตอร์ใหม่ 17 ราย ฉะเชิงเทราที่อำเภอเมืองนะคะ เป็นบริษัทชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์พบคลัสเตอร์ใหม่ 22 ราย จังหวัดระยองอำเภอบ้านฉาง เป็นแคมป์ก่อสร้าง พบคลัสเตอร์ใหม่ 44 รายค่ะ และที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์อำเภอหัวหิน เป็นแคมป์ก่อสร้างพบคลัสเตอร์ใหม่ 107 รายค่ะนอกจากนี้นะคะยังพบการเดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายทางช่องทางธรรมชาติ โดยเดินทางมาจากมาเลเซีย 4 รายค่ะ ทั้งหมดเป็นคนไทย มาจากเมียนมา 18 ราย ซึ่งเดินทางจากช่องทางธรรมชาติ 17 ราย มีชาวเมียนมา 1 ราย และชาวไทย 16 รายค่ะ ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของกทม.ค่ะ ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมตู้รถไฟ 15 โบกี้ ใช้เป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วยโควิดเพื่อส่งต่อรองรับได้ 240 เตียงเริ่ม 30 กรกฎาคมนี้ค่ะ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพร้อมผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะเดินทางตรวจเยี่ยมโรงซ่อมตู้รถไฟประจำวันย่านสถานีกลางบางซื่อเพื่อเตรียมดัดแปลงเป็นศูนย์พักคอยโดยใช้โบกี้รถไฟประมาณ15โบกี้โบกี้ละ16คนสามารถรองรับผู้ป่วยโควิดระดับสีเขียวได้กว่า240เตียงค่ะโดยจะต้องมีการจัดเตรียมรถสุขาที่สำหรับอาบน้ำมาไว้บริการพร้อมกับเครื่องแปลงไฟนะคะโดยจะขอความช่วยเหลือจากทางกระทรวงมหาดไทยค่ะขอยกเว้นค่าไฟคาดว่าจะเปิดใช้ได้ในวันศุกร์ที่30กรกฎาคมนี้การรถไฟนะคะจะมีการจัดหาสถานที่อื่นๆของหน่วยงานเพื่อรองรับจัดทำศูนย์พักคอยเพิ่มเติมต่อไปด้วยค่ะอย่างไรก็ตามกทมนะคะได้แก้ปัญหาภาวะเตียงขาดแคลนค่ะโดยดำเนินการทุกด้านควบคู่กันทั้งการส่งหน่วยปฏิบัติการเชิงรุก Bangkok CCRT เพื่อค้นหาผู้ป่วยโดยใช้ชุดตรวจ Antigen Test Kit และประเมินให้ผู้ติดเชื้อที่ไม่แสดงอาการเข้าระบบแยกพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านหรือว่า Home Isolation หากไม่สามารถทำได้จะนำเข้าระบบของศูนย์พักคอยเพื่อที่จะส่งต่อค่ะโดยขณะนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อที่เข้าระบบ Home Isolation กับกทมแล้ว 3,332 คนรักษาตัวครบ 14 วันนะคะและหายแล้ว 915 คนส่งต่อศูนย์พักคอย 125 คนส่งต่อรักษาตัวในโรงพยาบาล 455 คนอยู่ระหว่างแยกกักรักษาตัว 1,837 คนค่ะสำหรับผู้ป่วยที่เข้าระบบ Home Isolation กับกทมจะมีบุคลากรการแพทย์ติดตามประเมินอาการทุกๆวันนะคะวันละ2ครั้งอาหาร3มื้อและพิจารณาให้ยาตามดุลยพินิจของแพทย์ในกรณีที่อาการแย่ลงก็จะประสานส่งต่อรักษาโรงพยาบาลทันทีส่วนความคืบหน้าเรื่องการฉีดวัคซีนผ่านโครงการไทยร่วมใจนั้นได้รับวัคซีนจากทางกระทรวงสาธารณสุขมา 500,000 โดสค่ะใช้ในการฉีดเชิงรุกหมดไป 60,000 ถึง 70,000 โดสแล้วและฉีดใน 25 จุดบริการกว่า 200,000 โดสเหลืออีกประมาณ 250,000 โดสคาดว่าอีก 5-6 วันจนถึงสิ้นเดือนนะคะวัคซีนก็จะหมดครบ 500,000 โดสรอว่าเดือนหน้าจะได้รับการจัดสรรวัคซีนมาจำนวนเท่าใดสำหรับกทมมีประชากรรวมประมาณ 11 ล้านคนพบว่ามีการเดินทางกลับต่างจังหวัดไปบ้างแล้วประมาณ 2 ล้านคนเหลืออยู่ที่นี่นะคะประมาณ 9 ล้านคนค่ะขณะนี้เร่งฉีดวัคซีนให้ประชากรให้ได้กว่า60%หรือประมาณ 4,600,000 คนเหลือกว่า 2 ล้านคนค่ะก็คาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะคะก็จะครบ70%ในการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ ปิดท้ายที่ชวนค่ะสั่งดูแลข้าราชการติดเชื้อโควิด -19 และกลุ่มเสี่ยงทุกคนที่ปรึกษาประธานสภามั่นใจว่าสภายังไม่ใช่คลัสเตอร์แพร่โรคนายแพทย์สุกิจ อรรถูปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาเปิดเผยถึงยอดข้าราชการสภาติดเชื้อโควิด -19 นะคะว่าในเดือนกรกฎาคมพบจำนวนทั้งสิ้น 12 คนค่ะทุกคนได้รับการดูแลอย่างดีโดยนายชวนหลีกภัยประธานสภากำชับให้ดูแลข้าราชการที่ป่วยโควิด -19 รวมทั้งผู้ที่มีความเสี่ยงสัมผัสไม่ว่าจะเสี่ยงสูงหรือว่าเสี่ยงต่ำต้องได้รับการดูแลทุกคนส่วนกรณีเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ปรากฏข่าวนายศิระเจนจาคะสสกทมพลังประชารัฐเข้าช่วยเหลือข้าราชการหญิงของสำนักรายงานการประชุมและชวเลขเพื่อหาเตียงและเข้ารับการรักษาข้อเท็จจริงนะคะสภาอยู่ระหว่างประสานงานและช่วยเหลือโดยไม่ทอดทิ้งแต่เมื่อนายศิระเข้าช่วยเหลือโดยประสานกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะทางนี้จะดูแลเพื่อไม่ให้สภากลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่อย่างเด็ดขาดขณะนี้ข้าราชการส่วนใหญ่ปฏิบัติตามมาตรการทำงานที่บ้านโดยตัวเลขผู้ติดเชื้อที่เป็นคนของสภานั้นไม่พบว่ามีการติดเชื้อในสภาโดยตรงและเป็นการติดเชื้อมาจากภายนอกเพราะไม่สามารถห้ามบุคคลทำกิจวัตรประจำวันส่วนตัวได้ส่วนไทม์ไลน์ของข้าราชการชวเลขพบว่ามีผู้เสี่ยงสัมผัสสูงถึง 16 คนและทำงานใน 3 อนุกรรมาธิการงบประมาณจะทำให้เป็นปัญหาใหญ่หรือไม่นายแพทย์สุกิจกล่าวว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะที่พบว่ามีผู้ติดเชื้อเข้าทำงานในกรรมาธิการงบประมาณมีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจหาเชื้อแบบสวอปและไม่พบการกระจายของเชื้อโรคสำหรับกรณีดังกล่าวจะต้องทบทวนการเปิดประชุมสภาในสัปดาห์หน้าหรือไม่นั้นนายแพทย์สุกิจกล่าวว่าหน่วยงานได้ติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องแต่การเปิดประชุมตามกำหนดหรือไม่นั้นต้องขึ้นอยู่กับมาตรการและประกาศของศบคด้วยค่ะ จบการเสนอข่าว 14:07 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.